ฉันขอเตือนเลยนะบัว ผู้ชายคนนี้ไม่มีทางทำให้แกเจริญขึ้นได้หรอก มีแต่ฉุดให้แกต่ำลง
อย่ามารู้ดีได้ปะ คนไม่มีใครเอาแบบพี่อ่ะจะไปรู้ดีอะไร ส่องกระจกดูสารรูปตัวเองซะบ้างว่าอัปลักษณ์ขนาดไหนอ่ะ หาแฟนให้ได้ก่อนเถอะค่อยมาสอนคนอื่น แม่แม่อย่าเป็นไรนะแม่ แม่อย่าเพิ่งตายนะ บัวผิดไปแล้วบัวขอโทษอ่ะแม่ อืม มาลงดีๆ อ้าวพี่บุ๋มมานั่งซักผ้าอะไรตรงนี้แต่เช้าอ่ะเดี๋ยวนี้เขามีซักผ้าหยอดเหรียญกันแล้ว
ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดไปนั่นแหละ แกก็เหมือนกัน กลับบ้านแล้วป่านนี้เนี่ยแม่เป็นห่วงรู้ปะ
เอา ก็ไม่กลับบ้านดึกไงครับคุณพี่
ก็ขี้บ่นแบบนี้ไงก็เลยแก่ไม่สวยไม่มีใครเอาไง
ไอ้บัว
ไปกันเถอะ
กินข้าวจ้ะแม่
อืม แม่ได้ยินเสียงบัว บัวกลับมาแล้วเหรอลูก
เมากลับมาเหมือนเดิมมาจ้ะ มากับไอ้เกมแฟนมานั่นแหละ เมาพอกันทั้งคู่เลย
อย่าไปว่าน้องมันเลยลูก ผิดที่แม่เองอะ ที่ร่างกายไม่ดี ไม่มีปัญญาสั่งสอนลูก ไม่มีแม้กระทั่งความสามารถหาเงินให้ลูกใช้
แม่ ไม่อยากพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ การที่หนูได้เกิดมาเป็นลูกแม่ คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ มากินข้าวจ้ะ
กับข้าวไม่อร่อยเหรอที่รัก
กับข้าวก็ไม่ต่างจากวันก่อนๆอ่ะ น่าเบื่อ
ช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยมีรีวิวครีมเลยอ่ะ ทนทนกินของฟรีที่พี่บุ๋มเอาให้ไปก่อนละกัน
แต่เขาอยากกินชาบูอ่ะ อยากกินชาบู
งั้นเย็นนี้ไปกินชาบูกันไหม
จริงเหรอ แล้วมีตังค์เหรอ
ก็ไปจิกในกระป๋องพี่บุ๋มสักห้าร้อยพันหนึ่งคงไม่รู้หรอก
งั้นไม่กินแล้ว เก็บท้องไม่กินชาบูดีกว่า แล้วรู้เหรอว่าพี่บุ๋มเก็บตังค์ไว้ไหน
ไม่รู้ ไปหาดูกันดีกว่า ไปดูทาง ดูดีๆนะเกม ถ้าได้ยินเสียงใครอะรีบบอกเขาเลยนะ
โอเค เร็วๆ เดี๋ยวพี่บุ๋มมา
เอ้ยกำลังกล่องแน่นชะมัดเลย
ได้หรือยังอ่ะ เสียงเหมือนมีคนมาเลย
ได้แล้ว ร้านนี้อร่อยนะเธอวันหลังไปกินกันอีกเนาะ
ไปไหนกันมา พี่ทำกับข้าวไว้ทำไมไม่มากินกัน
ไปกินชาบูมา
เอาเงินมาจากไหนอะช่วงนี้ไม่ได้ทำงานไม่ใช่หรอ
ก็เงินเก็บไง ทำไมไก่แค่ค่าชาบูไม่ได้แพงขนาดนั้นซะหน่อย
อืม หรือพี่คิดว่าพวกผมขโมยเงินพี่เหรอ
ฉันยังไม่ทันได้พูดเลยว่าพวกแกมาขโมยเงินฉันอะ
โอ๊ยน่ารำคาญ จะถามอะไรกันนักกันหนา ก็แค่เบื่อข้าวซ้ำๆซากๆของพี่นั่นแหละก็เลยออกไปกินข้าวข้างนอกไปที่รักเข้าห้องดีกว่า ขอเงินหน่อยดี
แกจะเอาเงินไปทำอะไร ข้าวปลาฉันก็หาให้กิน ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ช่วยจ่าย แล้วแกมีความจำเป็นอะไรจะต้องใช้เงิน
ใช้จ่ายส่วนตัว ยืมก็ได้ เดี๋ยวมีงานค่อยคืน
ใช้จ่ายส่วนตัวหรือเอาไปเปย์ผู้ชาย ตัวเองเอาไม่รอดยังจะไปเลี้ยงคนอื่นอีก
โอ๊ยไม่ให้ก็ไม่ให้ดิวะ จะมาด่าทำไม เป็นแค่พี่ไม่ใช่แม่ ไม่ต้องมาสอน
เดี๋ยว แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกไปขโมยเงินฉันในกระปุก
อย่ามาพูดมั่วนะ
ฉันขอเตือนเลยนะบัว ผู้ชายคนนี้ไม่มีทางทำให้แกเจริญขึ้นได้หรอก มีแต่ฉุดให้แกต่ำลง
อย่ามารู้ดีได้ปะ คนไม่มีใครเอาแบบพี่อ่ะจะไปรู้ดีอะไร ส่องกระจกดูสารรูปตัวเองซะบ้างว่าอัปลักษณ์ขนาดไหนอ่ะ หาแฟนให้ได้ก่อนเถอะค่อยมาสอนคนอื่น
เอาข้าวให้แม่กินหรือยัง
ให้แล้ว
แล้วแม่ล่ะ
ขึ้นไปนอนบนบ้านอะ
ขอคุยด้วยหน่อยดิ
จะคุยอะไร จะคุยก็คุยกันที่นี่แหละ ฉันกับแฟนไม่มีความลับต่อกัน
คือฉันน่ะได้งานเพิ่มมา อาจจะต้องออกจากบ้านเช้ากว่าเดิม แล้วก็กลับบ้านค่ำ ว่าจะไหว้วานให้แกดูแลแม่หน่อย พาแกไปหาหมอ หาข้าวหาน้ำให้แกกิน ทำได้ปะ
โอ๊ยก็นึกว่าจะเรื่องอะไรนั่นก็แม่ฉันเหมือนกันนะ อย่าดราม่านะหน่อยเลย
ฉันจะฝากเงินค่ารักษาของแม่ ไว้กับแก แล้วก็ค่าใช้จ่ายรายวันด้วย ไว้ใจได้ใช่ไหมเนี่ย
เออ แค่นี้ใช่ปะจะเอฟของ เออเกมอีกสองวันน่ะพาแม่ไปหาหมอเป็นเพื่อนหน่อยดี
ก็อยากพาไปนะ ถ้าตื่นไหวอ่ะ
ก็นี่ไงก่อนวันไปอ่ะ ก็นอนเร็วๆจะได้ตื่นเช้าไง
เกมมีเรื่องคิดมากอ่ะ นอนไม่หลับ
มีอะไรหรอบอกบัวได้นะ
คือเกมอ่ะ เอาเงินไปลงทุนแล้วมันเสีย ตอนเนี้ย เจ้าหนี้กำลังตามตัวเขาอยู่ บัวต้องช่วยเขานะ
แล้วมันเยอะเท่าไหร่อ่ะเกม
สี่หมื่น
ฮะสี่หมื่น แล้วบัวจะไปเอาเงินมาจากไหนเยอะขนาดนั้นน่ะงานก็ไม่มี
มันมีวิธีอยู่นะบัว อยู่ที่ว่าบัวจะช่วยเกมไหม
คืออะไรอ่ะ
เงินค่าหมอที่พี่บุ๋มให้มาจัดการอะ ขอเข้าไปจ่ายพวกนั้นก่อนได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้นะ
แค่ครั้งเดียวบัวเขาสัญญาเขาจะรีบหามาคืนให้
แล้วเรื่องหมอล่ะ
เอางี้ไหมบัว ช่วงเนี้ย พี่บุ๋มรับจ้างหนักใช่ไหมล่ะ บอกแม่ไปก่อน ว่าตอนเนี้ย พี่บุ๋มไม่มีตังค์ให้ <laughs> แล้วก็ขอเลื่อนนัดหมอ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ ถ้าพี่บุ๋มรู้ขึ้นมาเราตายแน่ๆเลย
แล้วถ้าเขาโดนซ้อมล่ะถ้าโดนพวกนั้นทำร้ายล่ะ ไม่เป็นห่วงเขาเหรอ ไม่รักเขาแล้วเหรอ
จะดีเหรอเกม แม่เขาไม่เคยขาดการรักษาเลยนะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
แค่ครั้งเดียวนะคะบัว เขาจะรีบหามาคืนให้
เออก็ได้ แค่ครั้งเดียวนะเกม
ขอบคุณนะบัว รักจังเลยเดี๋ยวเขาอ่ะจะรีบหามาคืนนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวหนูไปเอาข้าวมาให้กินนะ มาแล้วจ้าแม่
อ่า แล้วทำไมวันนี้ไม่พาแม่ไปหาหมอล่ะลูก
อ๋อพอดีเงินพี่บุ๋มออกช้าแม่ช่วงนี้อ่ะ เลยยังไม่มีเงินพาแม่ไปหาหมออ่ะ แต่ว่าอีกไม่นานพี่บุ๋มคงพาแม่ไปแหละ
แต่แม่ก็เห็นบุ๋มมันทำนู่นทำนี่ตั้งหลายอย่างนะยังไม่พออีกเหรอเงิน แม่สงสารลูกๆจัง
แม่แม่ไม่ต้องคิดมากนะ พี่บุ๋มมันเก่งมันถึกจะตาย มาเร็วกินข้าวเร็วเดี๋ยวหนูป้อนดีกว่า อร่อยไหม
แกทำอะไรอะบัว
ต้มข้าวให้แม่
เออ แล้วพาแม่ไปหาหมอตามที่หมอนัดไว้หรือยัง
เออ ไปแล้วดิ ทำไมไม่ไว้ใจหรอ ถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่ต้องให้ทำนั่นทำนี่ดิ จะได้ไม่ต้องมาจับผิดคนแบบเนี้ย
อะไรของแก ถามแค่นี้ทำไมต้องโวยวายด้วยเนี่ย ดูมีพิรุษนะ
อะไรพิรุธอะไรไร้สาระ จะไปไหนก็ไปเลยไป รำคาญ
เออ อย่าให้รู้แล้วกันว่าเอาเงินไปใช้เที่ยวเล่นกับแฟนอะ นั่นแม่นะบัว จะทำอะไรก็คิดดีๆ
เออรู้แล้วนะ ไปไปรีบไปเดี๋ยวเจ้านายก็ด่าอีกหรอก แม่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะหน้าดูซีดๆนะ
อืม วันนี้ดูอะไรไม่ดีเลยอ่ะ ปวดหัวเวียนหัวยังไงชอบกลก็ไม่รู้
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ กินข้าวกับอะไรกัน วันนี้เนี่ยซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยนะ ฝากทั้งแม่แล้วก็น้องด้วย
คุณจ้า
เอ้า แม่เป็นไรอ่ะ ทำไมหน้าแม่ดูซีดๆอ่ะ แม่ แม่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ ค่ะแม่ดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อยู่ดีก็เป็นลมไปเลยค่ะ หน้าซีด อาการไม่ดีเลยค่ะ
แม่อย่าเป็นไรนะแม่ แม่อย่าเพิ่งตายนะ บัวผิดไปแล้วบัวขอโทษอ่ะแม่
ใจเย็นๆ ฝากดูแลบ้านดีๆ พี่ต้องไปดูแม่ก่อน
ฮัลโหลเกม อยู่ๆแม่ก็เป็นลมอ่ะ ไม่รู้แม่เป็นไรอ่ะเป็นเพราะขาดการรักษาแน่ๆเลย
เออ ใจเย็นนะบัว แม่อาจจะไม่เป็นไรก็ได้
เย็นยังไงอ่ะแม่เขาล้มไปเลยนะ ไหนบอกว่าขาดการรักษาแป๊บเดียวอ่ะแม่จะไม่เป็นไรไง ทีนี้ทำยังไงอ่ะ
เอ้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมอ่ะ เกมจะรู้เหรอ ฮะ ว่าแม่ขาดการรักษาแค่เนี้ย แม่จะอาการไม่ดีอ่ะ เผลอๆอ่ะแม่บัวอาจจะใกล้ตายตั้งแต่แรกแล้วก็ได้
แต่วันที่เกมขอร้องให้บัวเอาเงินไปให้อ่ะแล้วบอกว่าแม่จะไม่เป็นไรอ่ะ ทำไมวันนี้พูดอีกแบบล่ะ
สรุปว่าโทษเกมใช่ไหม แล้วมาพูดเรื่องเงินอ่ะจะทวงบุญคุณเหรอ เกมว่าเราเลิกกันเถอะ บัวแม่งไม่โอเคว่ะ ส่วนเงินน่ะ ขอไม่คืนนะ ถือซะว่าเป็นค่าเสียเวลาที่กูมาคุยกับมึงอ่ะ แค่นี้นะ
ฮัลโหลฮัลโหลเกม เฮ้ยอะไรวะ พี่บุ๋ม แม่ล่ะแม่เป็นไงบ้าง เอ้าทำไมเงียบเหรอพี่ แม่เป็นไงบ้าง
แม่ไปสบายแล้วบัว
แม่ แม่มาหาหนูเหรอแม่ แม่ตายแล้วจริงๆเหรอ หนูขอโทษนะแม่ ที่หนูเอาเงินที่พี่บุ๋มหามาให้อ่ะไปให้เกมใช้เนี่ย แม่โหสิกรรมให้หนูนะแม่ หนูขอโทษนะแม่แม่อย่ามาใกล้หนูเลยหนูกลัวแล้วแม่ แม่หนูขอโทษ แม่ แม่อย่ามาใกล้หนูเลยหนูกลัวแล้วแม่ อย่ามาใกล้หนูเลยแม่หนูกลัวแล้วแม่ อย่ามาใกล้หนูเลย แม่หนูขอโทษ แม่อย่ามาใกล้หนูเลยหนูกลัวจริงๆแม่
บัว บัว ไอ้บัว
พี่บุ๋ม แม่มาหาเราอ่ะพี่
ก็ใช่ไงแม่
เอ้า ไหนว่าแม่ตายแล้วไงพี่ พี่หลอกฉันเหรอ
เออฉันหลอกแก
ฮะ หลอกว่าแม่ตายเนี่ยนะ พี่ว่ามันใช่เรื่องเล่นๆเหรอพี่บุ๋ม
แล้วการที่แกไม่พาแม่ไปหาหมอตามที่หมอนัดอ่ะ แกคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆเหรอ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็พอแม่ฟื้น แม่ก็เล่าให้ฉันฟังนะสิว่าแกไปบอกแม่ว่าฉันน่ะไม่มีเงินให้แม่ไปหาหมอ ทั้งๆที่ฉันน่ะฝากเงินไว้กับแกแล้ว แกเอาเงินไปทำอะไรบัว
ฉันให้เกมไปใช้นี่อ่ะ
นั่นไง ว่าเราเชีย ว่าแกจะต้องเอาเงินไปให้แฟนเฮงซวยนั่นน่ะแล้วไหน มันอยู่ไหน มันหายหัวไปไหนเนี่ย
ฉันโทรไปด่ามันเรื่องแม่อ่ะ มันขอเลิกกับฉันแล้วอ่ะพี่บุ๋ม
บอกแล้วเตือนแล้วนี่ถ้าแม่เป็นอะไรมาจริงๆอ่ะแกจะทำยังไง
แม่ หนูขอโทษนะแม่ หนูเกือบทำให้แม่ต้องตายอ่ะหนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก สิ่งที่แล้วก็ให้มันแล้วไปนะ
จำไว้นะบัว อย่าเห็นคนอื่นสำคัญกว่าแม่ตัวเอง โดยเฉพาะผู้ชาย ที่ไม่ได้พาแกไปในทางที่ดีอ่ะ คนดีๆที่ไหนวะ จะเอาเงินค่ารักษาแม่ไปใช้หนี้ของตัวเอง
ขอโทษนะพี่บุ๋ม บัวผิดไปแล้วจริงๆ
เออ หวังว่าแกคงไม่โง่กลับไปคืนดีกับมันอีกนะ
หนูขอโทษนะแม่